ครับสวัสดีครับ Asia Herb TV นะครับวันนี้เพจของเรานะครับก็จะมาไลฟ์สดนะครับเป็นเรื่องเร่งด่วนมากเลยนะฮะที่จะต้องรับรู้กันนะครับตอนนี้มีประกาศล่าสุดนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าตอนนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขของชลบุรีนะตอนนี้เขาประกาศแล้วว่าตอนนี้ ถ้ามีสถานที่เสี่ยงมีอยู่ประมาณ 3-4 ที่นี้นะครับที่ถ้าเกิดว่าคุณแวะไปแล้วนะครับถ้าเมื่อคุณแวะไปที่นั่นแล้วนะครับ 3-4 ที่ที่ผมจะบอกนี้ 3-4 ที่นี้นะครับให้รีบไปตรวจหรือไม่ก็ไปหาหมอหรือไม่ก็ลองกักตัว 14 วันดูนะครับ 4 ที่นี้มีที่ไหนบ้างที่เป็นจุดเสี่ยงของโควิด -19 นะครับมาดูกันนะครับที่แรกนะครับตู้มวยเทพประสิทธิ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับถ้าใครไปที่ตู้มวยที่นั่นนะครับในช่วงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ไปหาหมอด่วนนะครับข้อ 2 ครับสถานที่ที่ 2 คือศาลจังหวัดพัทยาบางละมุงนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับวันที่ 10 ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมนะครับศาลที่บางละมุงนะครับ ถ้าใครแวะไปวันที่ 10 นะครับไปหาหมอด่วนนะครับไปตรวจด่วนนะครับ 3 นะครับ Lake Hotel อันนี้เป็นโรงแรมนะครับ Lake Hotel พัทยาสาย 2 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีช่วงวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคม 63 นะครับและช่วงวันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคม 63 นะครับและช่วงวันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคม 63 นี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ยังมีอีกนั้นรู้สึกจะมีอีกไหมอ๋อมีอยู่อีกครับเป็นผับมั้งครับถ้าจำไม่ผิดเป็นโบนพัทยาครับโบนพัทยานะครับถนนเพชรตระกูลตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับวันที่ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมนะครับเวลาประมาณ 5 ทุ่มถึงตี 3ถึงเที่ยงคืนครึ่ง 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็วันที่ 25 คือวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงตี 3ใครไปที่นี่นะครับ4ที่นี้นะครับไปหาหมอด่วนนะครับที่พัทยานะครับและอย่าแวะมาที่อำเภออื่นเด็ดขาดนะครับขอจบ ไลฟ์สดเตือนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ